สำหรับพิธีกรรมงานบุญในภาคเช้าผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลและกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมสำหรับผู้แทนนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอิศวีพรแซ่ลิ้มกัลยาณมิตรเบญจลักษณ์ช้องทอง ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรอัญชันยศถาสุโรดมและกัลยาณมิตรชุมศรีขจรศักดิ์สิริกุลเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ภาคบ่ายคณะท่านประธานกฐินประธานรองและสาธุชนได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินอัครบรมจักรพรรดิเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางบรรยากาศอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งการทอดกฐินนั้นเป็นบุญใหญ่เป็นมหากาลทานที่มีอานิสงส์มากด้วยความสำคัญนี้ได้สร้างความปลาบปลื้มปีติใจให้แก่คณะประธานทุกคณะที่ได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจสร้างบารมีอย่างเต็มกำลังเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พระพุทธศาสนา จากนั้นเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกัลยาณมิตรอัญชันยศถาสุโรดมท่านประธานกฐินได้นำผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ส่วนคณะประธานรองและสาธุชนได้ร่วมถวายบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกุฏิที่พักสงฆ์โดยมีกัลยาณมิตรอัญชันยถาสุโรดมและกัลยาณมิตรชุมศรีขจรศักดิ์สิริกุลเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย สำหรับพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ธุดงคสถานสุราษฎร์ธานีกฐินทานแห่งความสามัคคีของพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยที่ได้พร้อมใจกันถวายเพื่อสมทบทุนสร้างกุฏิที่พักสงฆ์แด่คณะสงฆ์และสามเณรได้พักอาศัยซึ่งทุกท่านต่างปลื้มปีติใจเป็นอย่างยิ่งกับงานบุญพิธีทอดกฐินในปีนี้ครับ